สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ำนี้ที่ปลวกแดงค่ะ มาหอดงานแล้วนี่ปั๊บเปิดหอดไฟแจ้งแจ้งปัง ความพร้อม <laughs> เตรียมความพร้อม ไลฟ์สดนะคะเหมือนแรกมีศิลปินรับเชิญค่ะนักร้องสาวสวย หุ่นเซ็กซี่ คุณลำยองหนองหินหา เอาผัวไปเทินเตรียมงานกันค่ะจะออกไปหากินข้าว
หลวงพ่อพ่อยศอยู่ไหนเนี่ย
กินกินข้าวอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ แกกินข้าวอยู่เหรอ
ค่ะกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วแกจะออกตอนไหนก็ตอนอุ๋งอิงมาซ้อม
ค่ะ หัวค่ำช่วงหัวค่ำค่ะ
โอเค เข้าใจครับ
ค่ะ มีคนมาถามหาบ่ได้โฆษณาเลยค่ะพี่น้องได้เบิ่งเอาให้เออเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเป็นไดอั่นจั่งซี้แหมแบบว่าบ่ต้องโฆษณายากเลยนะโอ้อ่อนซ้อน
โอ๊ย มีแฮง ไม่ต้องมีแฟนก็ได้
หือจริงเหรอ
ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ครับ แค่กินโสมโอทีไม่ต้องมีแฟนก็ได้ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่ากินแล้วมีแฮง
แม่ <laughs>
<laughs>
ให้นำแหน่เพียงกันล่ะ <laughs> สิบ่ได้อยากมีแฟนพระเอกช้างจักรพันธ์ค่ะพี่น้อง <coughs> คือรับหน้าที่หลายอย่างแท้
ครับ
เฮ็ดจักอย่างเฮ็ดจักอย่าง
เอาหลายอย่างอยู่ครับ
เทิงเวทีมีหยังเฮ็ดหยังแหน่เทิงเวที
อันใดครับ
บนเวทีก็เฮ็ดหลายอย่างแล้วเดะ
แต่ไม่แต่ไม่ที่ก็เต้นครับ
อ้าวแหม
เต้นตั้งแต
แต่พอ่หุ่นดีแท้แหม
เต้นตั้งแต่
อา
หัวค่ำจนว่าดึก
แหม
แล้วก็
อาโชว์
โชว์ด้วยครับ โชว์ด้วย วิ่งเปลี่ยนชุด ร้องเพลง วิ่งทำผม เติมนงเติมหน้า
เออ
แล้วก็รำก็ทั้งคืนครับ จะนอนก็ยังไงอยู่ มันพอกระเทินครับ กลัวหลับ
เออ
กลัวตกฉาก
อืม อาๆ
ปานนั้นก็ยังตกอยู่ <laughs>
<laughs> น้ำหนักลดไปก็สิเฮ็ดงานหลายปานนี้
ลดเก้าโลครับ แต่ว่ามันบ่เห็น
อืม
มันจะ จักหม้องใดลงซั้นเดะ
เออ
คือสิแม่นหม้องหั้น <laughs>
บ่เป็นแต่บ่อยากน้ำหนักลดแต่ว่า
ลดจั่งซี้บ่อยากลดเด้อ ลดหม้องหั้นลดเก้าโลพู้นน่ะเออแม่นอยู่
ติ ก็ยังว่าเป็นกูกูบ่ลดแม่มันดอก <laughs>
มันก็ลงอยู่ครับ มันก็ตรงข้างๆมันก็ออก
เออก็ดีก็ดีก็ก็เป็นซอบๆลงเป็นผู้น้อยๆลงหน่อยหนึ่ง
เข้าๆไปอยู่ แต่ว่า เป็นคนนมใหญ่พี่น้อง นมใหญ่แต่น้อย
อ้าวมึงเว้าใส่ไผบ่
เป็นคนนมใหญ่แต่น้อยครับ อยากเอานมออก
มึงเว้าใส่ไผบ่แบบนี้
เอา <laughs>
กูสิสูนแล้วติ
เอาแม่
<laughs>
บ่ได้เว้าใส่ไผครับ
พูด
ผมบอกแค่ว่าเป็นคนนมใหญ่แต่น้อย อยากเอานมออกอยู่
เออ มาเว้าใส่ไผว่ากูสูนเด้บัดนี้ว่ะ
เออ
<laughs>
<laughs>
บ่ต้องมาเว้าใส่หันหลังมาเบิ่งหันหลังมามื้อนี้บ่ได้โฆษณาเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้โฆษณาจักหน่อยมื้อนี้มาแบบบ่ได้โฆษณาเออมาแบบบ่ได้โฆษณาหยังจักอย่างเลย <laughs> ให้ภาพมันบรรยาย นี่บ่ได้โฆษณาเลยอืออืมน่ะเออๆนั่นๆๆๆๆๆเบิ่งเอา <laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่
เบิดแล้วบ่
เออ
เบิดแล้วบ่
บ่ทันได้นำเขาอยู่
อ๋อแม่เลยบ่
จริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามาค่อยเอาเพราะว่าสิย่างออกไปข้างนอกยายแวะมาเอา
อุ้ย กินแล้วขนคิงลุกพี่น้อง
มึง
แม่มันใช้
คนจริงลูกอีหลีเด้อนะ
กินแล้วขนคิงลุกมากเลย
อืม
หนาว
ไปหากินข้าวไป
หนาวใน
นี่เตรียม <laughs> นี่จัดของก่อนบ่
เย็น เย็น อะไรครับ
ได้ไปได้กินข้าวไป
ยังครับ ยังอยู่ ได้ขนมแล้วขนมปูไทย
อืมโอ้ยเบี้ยง่ายปานนั้นติสิเก้าเดือนทักมาแล้วมามาปะเนาะนี่สิออกไป ไปกินข้าวปะ
บรรยากาศด้านข้าง
กินข้าวหรือยังคะเอมี่ไปไหมอ่ะ
บรรยากาศด้านข้างครับ เขียวขจี
ไปไหมอ่ะไปกินข้าวกันไหม
กระเป๋า บรรยากาศด้านข้างครับเขียวเขียวขจี
ได้แล้วติ ไม่ได้กินเลยติสิออกไปละคันสกาวเดือนทักมาแล้วจะไปกินนั่นหน่อยร้านนั่นน่ะมั้งโอ้
แก้มที่คุณบอก
เดี๋ยวจะยาวไปหาเราฮะจะแมนตัวเท่านั้นล่ะมันบ่ทันได้หิวหรอกว่าเรื่องว่าแต่ว่าต้องกินเพื่อจะทำงานฮะบ่ฮู้กันได้ว่าหกโมงต้องแต่งหน้าน่ะเออใส่ละบาทนี่มองอ่ะซ้ายหรือขวาบ่นี่
สวยโนดสวยโนดสวยไม่รู้โนดสวย
ว้า ว้า ไหวอยู่ไอ้คักแต่
โนดสวย
เฮ้ยเบิ่งรถเนี่ยมึงเคยหัวหล่อแต่มัน
เดี๋ยวหัวเราจะมันดี
สวัสดีค่ะ
ใช่
นี่ดิ
เนี่ยกินเลย เฮ้ยเบิ่งรถขึ้นหลายแผลหลายอีหลี
เออ แม่มได้ข้ามถนนปะเนี่ย หาตำรวจมาโบกไอ้เนี่ย
ก็คือสิได้ข่าวมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้ว
จอดให้ข่อยเนี่ย
บอกให้เพิ่นนะ
ปาด
รถสลาเขาจะ
รถหลายเถอะพี่น้อง จะได้เสียกล้าข้ามถนน
ขาไปเลย
ข้ามได้ไป เย้ข้ามได้แล้ว สวัสดีค่ะ
ครับทานข้าว
จ้า
จ้าแม่แม่
สั่งอะไรคะมีอะไรบ้าง กินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเหรอ ไม่มีข้าวสิ
อ่า พอแล้วเข้าปากเหมือนป้าป๋าไง
ก็เราขอเป้าสิ ก๋วยเตี๋ยวมา กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ นี่หมองนั่งบ่
อยู่ อยู่คือหมู่บ้านเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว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 
ดี เส้นหมี่ขาวเนี่ยจ้า หมูค่ะ เอาไหมค่ะคือผู้งามแต่ เนี่ย <laughs> อันนี้ยองโดยความมัน ยอมโดยความจริงแต่ว่าก็ได้กินฟรีก็ดีแหม ก็แม่ค้าผู้งาม เอาสินั่งอันไหนแล้วบ้างทอกำปั้นนี่เนาะ เออโอ้ก็น้อยโพดเห็นว่าก็ได้เฮาก็บ่เป็นผู้น้อยปานนั้น ไปถึงกระเป๋าก็ยังอีก <laughs> โอ้อาหารเดิมๆค่ะก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว เฮ้ยนั่นล่ะว่าแล้วตัวว่าสิบอกสิจอดซื้อตับไก่อยู่อันตอนเฮาอีกนะ ตอนจะรอรถอันที่ว่าแยกมาน่ะที่ว่าหม่องเก่าอีกแล้วเห็นไหมเห็นตับไก่อยู่น่ะ วนอยู่นี่จักแปดสิบรอบแล้วพี่น้องมื้อนี้ วนคักวนแหน่หลงอ้าว กินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะพี่น้องเติมพลังก่อน หกโมงแรกเดี๋ยวเขาไปแต่งหน้าแต่งตาค่ะหน้างานอยู่หน้างานนะคะถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้มาแล้วพ้อกันค่ะที่ปลวกแดงระยองไปแล้ว